จ๊ะเอ๋เพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ปราสาทนะคะ ปราสาท เป็นแบบว่าเหมือนวังเก่าเนาะของกรุง โอซาก้าค่ะ ซึ่งจะบอกว่าพื้นที่ของเขานะคะ ปราสาทแห่งนี้เนี่ยคือ กว้าง และปราสาทก็คือสวยงามมากๆค่ะ ภายในเขาจะมีบางชั้น บางช่วง บางห้องนะคะ ห้ามถ่ายภาพค่ะ นิวก็เลยตัดสินใจถ่ายแค่บรรยากาศรอบนอกมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ เขามีเรือท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพบันทึกด้วยนะคะ คือเดินขึ้นไปเนี่ยคือเหนื่อยมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะบอกว่า คือด้วยเอาเราก็ ไม่ใช่เด็กๆแล้วเนาะ <laughs> หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่พาเด็กๆเที่ยวชมปราสาทของเมืองโอซาก้าทั้งวันเนี่ย ช่วงเย็นแล้วก็ทำการ เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกรุงโตเกียวค่ะ ก็แวะซื้อขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาที่ขึ้นชื่อนะคะ เขาบอกว่าขึ้นชื่ออร่อยมากๆค่ะ นิวก็ซื้อขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาเพื่อที่จะเอาไว้ทานบนรถไฟค่ะ ช่วงเดินทางกลับเมืองกรุงโตเกียวเนาะ นี่แกะบันทึกภาพรถไฟความเร็วสูงค่ะ นี่ค่ะภายในเครื่องภายใน รถไฟที่นิวนั่งเนาะก็ทานค่ะ คือแบ่งกับพี่ทารากอนแล้วก็น้องน้ำลินนะคะ บรรยากาศด้านนอกค่ะ รวมไปถึงนะคะ ได้เก็บภาพภูเขาฟูจิค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า